สวัสดีค่ะ สวัสดีพบกับช่องเตยเต้ยลำเพลิน Official นะคะ มีกับพอกันย้ำแรง ซ้อมเสร็จไปหนึ่งยกแล้วนะคะ กับการซ้อมใส่ดนตรีสดมือที่สองนะคะเมื่อวานนี้เฮาหยุดไปนะคะ ตอนนี้ก็คือมาเริ่มซ้อมใหม่เป็นวันที่สองนะคะ บรรยากาศก็ตอนนี้ก็พักเบรกนะคะ เดี๋ยว ก็มีไหว้พระนะคะ ตอนนี้วงหนึ่งก็ไหว้พระพร้อมนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้พวกวงสองนะคะ เอาพอดีจ้ะหิวเขาวนะคะครูก็เลยบอกว่าปล่อยให้อัดตามอัธยาศัยนะคะ ใครอยากไหว้พระก็ไปไหว้พระได้นะคะ หรือใครอยากจะกินข้าวก็ให้หาอย่างกินนะคะสวัสดีค่ะนางเกม มาเบิงทางนี้หอบปูดพี่น้องหอบของเนเน่นะคะน้องเดียนะคะ แล้วก็น้องน้ำผึ้งนะคะ ได้ข่าวว่าเพิ่นส่งต่อชุดนะคะ พี่เบียร์มาส่งต่อชุดให้นะคะ กลับบ้านบ่
เอ้แม่หน่อยก่อนค่ะ
ไปแล้วค่ะ เอาชุดไปไว้แล้ว ปวดดามาเข้าไปไหว้พระน้ำเพิ่นบ่
มาอยู่
ไหว้อยู่ข้างนอก
อันนี้หาเก้าอี้นั่ง
ไหว้อยู่ข้างนอก เอามาน้ำตัวหนอ
หาเก้าอี้นั่ง
คุณพ่อนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อโอ้ยมาพบปะลูกๆ <laughs> ให้กำลังใจลูกๆไปละค่ะอันนี้คือบรรยากาศนะคะ ช่วงของการพักนะคะปาดนางงามซาเล้งนางงามซาเล้งนะคะ มาถึงแล้ว <coughs> ตอนนี้เตยเตยอะบ่สำบายนะคะบ่สำบายก็บ่ได้ถ่ายคลิปไปเมื่อวานนะคะก็นอนซมเบิดมื้อเลยค่ะพี่น้อง มาเจอเดอะแก๊งเราเหมือนเดิม ยำเอาไหมอุ๊ยเฉี่ยวมากเฮ้ยตาคือเฉี่ยวมากนึกว่าตาผู้หญิงเมื่อกี้อะจริงเหมือนตาผู้หญิงเลย
กำลังอันนี้
อันไหน
กำลังตรวจทานรูปโปสเตอร์อยู่
สวยไหม
สวยไหมให้ดูเต็มตัวประมาณนี้นะ
บ่เห็นแล้วแป๊บนึงอุ๊ยพี่น้อง
สวยไหม
สวยอะหวาน
เออแล้วแล้วรูปโปสเตอร์สวยสวยสวยทุกสวยทุกเซตเลยอะพี่เตยแสดงว่าสามสิบเอ็ดนี้ก็ต้องมาดูเนาะมาดูตัวจริง
ใช่ มาดูตัวจริง
เพราะรูปเราจะขึ้นตรงจอ LED
ไอ
รูปเราก็จะเป็น AI
โอ๊ย เมื่อกี้บอกว่า I I ที่หมายถึง I ใช่ไหม
ไอ ไอจริง ๆไม่ใช่
อืม
I love you ไอ ไออีหลี
แล้วทีเนี้ย แล้วหนูก็ฮะ
นี่แหละบักแซกมันเอาว่าอยู่กับบักแซก
อะไรฮะ
จะเล่นมุกเหรอ ไม่ เราไอจริง
นึกว่าเรียกหนูไม่ใช่เรียกมุกนึกนึกนึกเรียกว่าเรียกหนูว่าไอ
มันวางไว้กับโทรศัพท์มันอ่ะ อันนี้เอา อันนี้ไม่ใช่เหรอ
ๆ อะไรเหรอ
ไม่ใช่มันวางอยู่เก้าอี้ตรงนี้แหละสามเครื่องหนูหยิบของหนูไป มันอาจจะไป
แม่เป็นไงบ้างคะแม่
พี่ รอได้ไหม
แม่รุ่นแถวไหนแม่
รอก่อนรอได้ก็แล้ว
แม่รุ่นแถวไหน
ค่ะว่าจะอยู่แต่ไหนตรงไหนไม่รู้เหมือนกันค่ะลุ้นมาก
แต่เรื่องของหล่อน
ลุ้นมากตอนนี้ อันนี้วงหนึ่งนะคะ วงหนึ่งกำลังจะจัดแถวนะคะ
รอได้ไหมแป๊บหนึ่ง
ปะพาดาปะพาดากันลุ้นจนว่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเอ่อพี่เตยเตยลำเพลิน Official นะคะ
ทำไมก็เรื่องของหล่อน
พี่น้องคะกระฝาก
คิดคิดว่าคิดว่าสิได้บ่ติดหนึ่งติดหนึ่งในสองบ่
ได้ หมายถึงอย่างนี้
คุณพี่คะ
แถว
แถว
ดอกทองรอได้ไหม
ว่าสามก็ได้ค่ะ
ขอสอง
ถ้ารอ
ไม่เอา
สามก็ได้ว่าว่าติดยัง
ถ้าสาม
ถ้ารอไม่ได้ก็เรื่องของหล่อน
ดอก
ถ้าสามนี่คือหน้าหน้าฟองเลยนะ
แล้วก็ฝากบอกคุณพี่นะคะคุณพี่คุณต้องคุณป้านะคะ ถ้าจะมาก็สมัครกันมาหน่อยค่ะ ไม่ใช่มาวันเดียวกันตุ้มกันวันเดียวค่ะ เออวันนี้คุณพี่ไม่มาก็คุณต้องเข้าแทนก็ได้ค่ะ อีดอกทอง
ด่าเลยค่ะด่าครูเลย
นี่ด่าแทนเด็กหมดเลยถูกไหมลูก
ถูกค่ะ
เออ
แม่บี
ต้องเป็นคนที่น่ารักมากบอกตรง เออ
ตีสามก็ไม่เสร็จค่ะแกะเพลงอ่ะ
ยังไม่ค่อยเข้ากัน
ต้องไหนต้องค่ะ แต่ต้องเป็นคนน่ารักเสมอโอเคตามนี้แหละ
ตอนนี้ก็คัดผู้ชายก่อนนะคะ คัดแถวผู้ชาย มาหาแม่เขาทางพี่กันปาดที่ด่าสองที่ด่ามาอยู่น้ำกันบัดดีบัดดีกันพี่บอกเลยว่าสีเดียวกันเราชนะเลิศ
สีเราชนะเลิศที่สุด
ชนะเลิศอีหลี
ชนะใจทุกคนแม่ก็ชนะใจลูกทีมมาก
แมน เพราะว่าอย่างเฮาเฮาใส่เข้ามาบ่มีอ่ะ
เลิศ เราใช้บุคลากรได้เกิดประโยชน์มาก
ใช่ จริง
อืมว่าจะเป็นตรงใดกระบวนในยังน้ำเขา แต่เขากลับมีความสุขที่เรามีความสุขแม่ดีใจมากเลยนะ มีความสุขเด็กๆในทีมบ่ได้จมหรือว่าแนวอยากแนวกินขาดตกบกพร่องไม่มีอ่า
บอบอมีมีแต่พากันแบบคอลา
เออ มีแต่ว่าไปนอน
อันเนี้ย อันเนี้ยคอลาแล้วหนึ่งนี่บอกเลยว่านี่คอลาหนึ่งเลย คือหายไข่แตกจ้ะยอมรับเลยเสร็จงานคือไข่แตกแบบจอยจอยแห้ง
ดีแบบว่าดีใจได้ ดีใจได้เลี้ยงลูกๆ แบบว่าอิ่มหนำสำราญ
อิ่มจริง แล้วรางวัลเราก็ได้เยอะพุด้วย
เออรางวัลเราเขาได้เยอะมาก ถึงจะได้ถึง
ถึงบ่ได้บ่ได้รางวัลที่หนึ่งเด้แต่ว่าเขาได้รางวัล
เออแต่ก็ได้ที่สองแล้วก็ที่สองเยอะมาก
ได้ปีบแบบปีบหลายแห้งขนมปีบ
ขนม ขนมปังเก้าปี๊บ
เขาได้ปีบเดียวเขายังมาเว้า
ขนมปัง ขนมปังเก้าปี๊บ
เขาได้ปีบเดียวเนาะก็
สีแดงเอาไปแล้วหก
ถ้าได้หกปีบปีเขาก็เว้าตัวเนาะ
เออ
เขาได้ปีบเดียวเขาบ่เว้าเพราะว่าเขาอยากอาย
ขนมเก้าปี๊บสีแดงเอาไปแล้วหก
แต่ว่าเขาได้ขบวนหาพัน
บ่ขิงเลยนะบ่ขิงเลยนะพี่กอฟบ่ขิงเลย
อมมาสิกระดาษสีแดงน้ำมัน
ออกมาสิกระดาษเลยเนาะแม่น้ำ
โมเตโรนะจ๊ะ
เสื้อยูดอกมูเตลูไม่ แต่อันเนี้ยไม่ค้านสายตานี่ก็มองแล้วว่า ให้เขาไปเถอะ
เออ
ถ้าเลือกขบวนเนี้ยบอกแล้วว่าให้ให้ทีมไปเถอะเขาทุ่มทุน เขาทุ่มทุนแล้วก็ทุ่มกำลังสั่ง อันนี้แต่ว่าถ้าว่าสีแดงทุ่มบอกกระทุ่มแต่ว่าเขาบ่ไหว
ข้างหลังเลยอ่ะ ข้างหลัง
เขามาเน้นเรื่องการกิน
เออ เราเราเน้นเรื่องความ
แม่
ความสนุกสนานแมนอุ้ยตัวอิ่มอีหลีสีแดง
สนุกสนาน เพราะมันเป็นงานสนุกสนานข้าวปลาอาหารไม่เคยให้ขาดค่ะ
อิ่ม ใช่
อ่ะยืนยืน
กินข้าวจนบอกว่าคอล่าเนาะ
จนเหลือจะได้ค้นกลับ
ยืนเลยเลยจับทีเดียวเลย
แต่นี่ก็ไอ
ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ นี่แม่สีนะคะธิดาสีของสีแดงนะคะ
มันเขามันออกอันไหนเนี่ย
เฮ้ยรุ่นรุ่นอันนี้ก็นั่งรุ่นค่ะรุ่นน้ำกันเนี่ยว่าสิอยู่แถวใดพวกแม่แม่บ่กลับเด้เป็นกองเชียร์
อยู่แถวใดบ่ได้ว่า ขอให้ได้ยืนบนเวทีอันทรงเกียรติสำนันกันแล้ว อันนี้บ่เคยยากเรื่องแถวจักเทื่อ
กูลิงเห็นกู
เพราะแต่ก่อนเตยก็เต้นอยู่ข้างกับแม่ไก่นะคะ ตอนอยู่สาวน้อยอยู่ข้างกัน
เต้นแถว เต้นแถวไหนก็ได้ขอให้ได้ยืน่บนเวทีอันนี้สนั่น
ใช โอ้มักความคิดแฮง
คือหยัง ยืนอยู่ยืนบนเวทีนี่ก็คืออย่างคือนางลาน
อ่ะมา
เป็น
อาย
เดี๋ยว
นั่นมันนับกันบ่นี่
ถึงจะขึ้นฝั่งเนาะเออ
ได้หอมบ่คะกิลี
แต่ว่าเดี๋ยวปรับปรับบล็อกให้ปุ๊บ
อันนี้คือรุ่นเดอะรุ่นใหญ่นะคะ
พอคุณเล่นเสร็จปุ๊บพวกเธอก็ไป สมมติคนนี้อาจจะอยู่ฝั่งนี้คนนี้อาจจะอยู่ฝั่งนั้นเนาะแล้วพวกเธอก็ไปปรับกันเอานะ
เอ้าใหญ่วงเราบอก
ยูทูบเบอร์มาอย่างเขาบอกเรื่อง
ชม
โชว์ไปจัดการแถวสอง
คิดฮอดคิดฮอดน้องๆคิดฮอดหมู่
เออหนูสูงลงมาแทนโชค
อันนี้ก็มาแวะทักทายน้องๆหมู่ๆนะคะ
หนูแถวสองมุมสูง เออลงไป
ทุกคนก็คือ
ซิลิต้าเปลี่ยนซิลิต้า
ได้ปรับโปปรับแถวนะคะ อันนี้ผู้ชายก่อนเอากะเล่าเบิง
อีเจออกไปสิเดินเข้าไป
เต็มเวทีค่ะพี่น้อง
เออ
วงหนึ่งนะคะ เต็มเวที
นี่เลยเหรอ
อืม บรรยากาศซ้อมแล้ว สวัสดีคุณครูนะคะ
ค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อันนี้อยู่อยู่วงสอง
มาจอบมาจอบวงสองกับวงหนึ่ง
มาจอบวงสองวงหนึ่ง
มาจอบวงสองวงหนึ่ง
ใครๆก็ต้องครูบี้แหละ ตอนนี้นาทีนี้
อ่าใช่ไหม ต้องติดตามนะคะ
อีพีมาพี
วงสองก็จะเปิดสิ้นเดือนนี้
นู่นน่ะ มา
แม่นจ้ะ
วงหนึ่งก็จะเปิดยี่สิบสองกันยาแม่น
ฝั่งนี้
จ้ะ
บอแมน
เป็นวงพี่วงน้องคือเก่า
อ่ามาต่อ
แมนต้องติดตาม
คุณครูคุณครูก็ครูคนเดียวกันเหมือนเดิม เพราะว่าจังใดก็ได้
เอาแถวหนึ่ง
ติดตามเท่านั้น
คำแนะนำจากครูบี้คือเก่า
แมนต้องติดตามเท่านั้นเพื่อความปัง
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้เอ่อวงหนึ่งกำลังคัดแถวอยู่
จะ แม่นจ้ะ
แต่ว่าวงสองเริ่มเป๊ะแล้ว
<laughs> ขอบคุณค่ะ
วงสองเริ่มเป๊ะแล้วเหลือ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วงสองจะซ้อมยาว
และ
ขอเวลาไป ติดตามด้วยนะคะ
ติดตามอันนี้ก็ FC ครูบี้เหมือนกันค่ะ
หนีขึ้นไป
อันนี้ครูตองนะคะ
เอ่อ สลับขวัญ
ได้ของอะไรนางเอกได้ของอย่าง
หลอดเนี่ย สลับขวัญ
ได้อะไร
ไม่รู้ครับแม่ส่งมาให้
โอ้แม่ส่งมาให
ส่งมาให้กำลังใจหนู
้ <coughs> พี่เป็นหวัดก็คลิปนี้ก็สิขอโทษหลาย
สลับกับไอจู
ๆ เด้อค่ะ ที่ว่าเตยเว้าหลายบ่ได้เพราะว่าเว้าไปมันก็สิไอนะคะ ก็พยายามอยากคุยนำอยู่
แล้วก็สี
สวัสดีพี่เบียร์
จะรู้
วันนี้เป็นพี่สาวคนสวยและใจดีมาก ๆเพราะอย่างว่าตีเมื่อกี้นี่ให้สุดน้อง
หาไม่ลง
ๆ ไป
เอาชุดมาให้น้องกับมงกุฎมาให้น้อง
อืมแต่สะอ่อนผู้
อะหาลง
เพราะว่าผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ทันแบบมีชุดใส่เนาะคิวก็ยาวเดะตัดชุดคิวยาว
งามแล้วยังใจดี ก็ เพราะว่ามื้อนั้นเตยเข้าใจ เพราะมื้อนั้นเตยโทรหาพี่เบียร์ก่อนเลย โทรหาพี่เบียร์คิดนึกนึกถึงไผบ่ออก
แต่ว่ามันน้อยคนที่ใส่ไซซ์เดียวกันกับเราได้
แม่น
ผู้ลางคนก็เพิ่นใส่บ่ได้ดอกแต่ว่าให้เพิ่นไปขยายเอาก็มีอย่างเช่นน้องเนเน่เนาะเนเน่ก็ได้เอาไปขยายเอา
จริง ๆขอบคุณแทนน้อง
ฮะ
ๆ นะคะ พี่เบียร์เป็นแบบ
ขอบคุณค่ะ
บุคลากรคนหนึ่งที่น่านับถือ
เอ่อ
มงกุฎ
ตั้งแต่เข้ามา เข้ามานี่เตยก็เห็นพี่เบียร์เลาก็ใจดี ยิ้มแย้มต้อนรับดี
เฮ้ย
มีหยังก็คือให้คำปรึกษาได้ดี
ยูริจะสลับ
ถ้าผู้ใดบ่รู้นี่สิส่งยิงจักหน่อยเพราะว่าเมื่อยหลายสิบ่เว้านำคน
อีหลี
ถ้าใส่ไม่ลงตาย
ซ้อมเต้นเมื่อยแหมบางเทื่อแบบว่ามันเมื่อยเนาะมันบ่ค่อยได้เว้านำคน
เข้าใจเข้าใจ อันนี้ก็เป็น
แต่ถ้ามื้อใดอารมณ์ดีนี่โอ๊ย
บ่ได้หยุดบ่ได้เว้าบ่ได้เซาบ่ได้หยุดเลย
อดเลยมื้อนั้นบ่ บ่ได้อยู่กับห้อง แม่น
เว้าคัก
เว้าคักเว้าแน่
นี่ล่ะต้นแบบของน้องๆนะคะ เป็นกำลังใจพี่เบียร์นะคะ สู้ๆค่ะ โอกาสหน้าฤดูกาลฤดูกาลนี้ปังๆ
เอาชุดมาให้น้องบ่ได้ถ่ายเพราะว่า
อ่ามีไอลงมานะคะ
บ่ได้ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งตอนมอบชุดเพราะว่าน้องซ้อมอยู่แล้วมันถ่ายลงบ่ได้
อ่าข้างบน
บ่เป็นหยังเดี๋ยวจั่งไปคอนเทนต์รอบหลังก็ได้ไป
เดี๋ยว สลับเดี๋ยวจะ
ติดตามบ้านพัก ไปเบิ่งไปเบิ่งว่า เออ มันใช้ได้บ่จั่งซี้ก็จั่งไปถ่ายเอาอยู่
เขาจะเก็บไว้ก่อน
ไปเบิ่ง
บ้านพัก บ้านนกกระทาต้อนรับเสมอ
อ่านั่งลง
อ๋อติอยู่กับน้องบ่
อยู่นำกัน
เออถ่ายมันลงได้เด้อเอื้อยข้อยสิไปเบิ่งช่องเจ้าดอกว่าของน้องใส่ได้บ่
ได้ๆๆเดี๋ยวสิไปถ่ายให้จ้ะ
เพราะว่ามันมันมันมีหลายชุดเอาออกบ่รู้ว่าเก็บไว้หม้องใดก็เลยให้น้องใส่นี่ล่ะอย่างน้อยมันก็ดีกว่าเราไปเก็บไว้ซื่อซื่อแหม
เราขอปิดเครื่อง
แม่น
บางเทื่อหนูกัดหยังแหน่อย่ามันขาดแต่มันหยัง
ลุกขึ้นยืน
คือมงกุฎนี่
แต่น้องได้ใส่แน่นอน
ขอลุกขึ้นยืน
มงกุฎหั้นถ้าเอาไปวางไว้มันมันก็สิพังซื่อซื่อก็เลยให้น้องไปใส่นี่ล่ะ ไปไว้ใส่ต่อยอด
ปอนไปกับลงมา
ขอบคุณค่ะน้ำใจ มีความสุขทั้งผู้รับและผู้ให้
โอ้ขอบคุณค่ะ
จั่งใดเจ้าก็ได้กลับมาเป็นล้านเด้อเอื้อยเด้อ
โอ้แต่ว่าปีนี้ข้อยบ่ค่อยได้ใส่ชุดดอกให้น้องไปใส่
ได้ปังๆแน่นอนฤดูกาลนี้ เบิ่งเพิ่นคัดแถวต่อนะคะพี่น้อง
คันมึงบ่ฮู้จักเขามึงสิถามกูหาสมมาหยังว่าเขาเป็นไผ
โอ้เถียงกันแล้ว
อิหยังน้ออิหยังนะแม่เอ้ย
ยายใจเย็นเขาสิรู้ว่าเจ้าเป็น
เชิญ
แม่แม่
แฟนข้อย
ลอยเด้งไปเลยค่ะเชิญ
แม่
เต้นนี่ขาดเฮาบ่ได้เด้ถามหาเฮาเพราะหยังรู้บ่เจ้าของหลงบ่
บ่แม่นเต้นอยู่ก็อยู่กับเลาเดะเลาเป็น
ยูริกับ
เออเอาสิ
คนดึงเตย
แข่งที่
ตอนเต้นอยู่สาวน้อย
ชอบชอบ
ดึงเฮาอยู่บางเทื่อหลงวัดเจ้าของ
เลาดึงเตยเลาไปแม่เตยพักอย่าง
เดี๋ยวสลับกัน
ปีนี้จะไปร้อง
เดียว
ยูริเชียร์
เพลงแทนพี่เบียร์ค่ะ
ร้องเพลงบ่
ใช่
ดีบ่
แมน
อีหลีบ่พี่เบียร์ตัวตายตัวแทนเจ้าบ่ดี
มีได้ตัวตายทั้งสองคนเลยขึ้นภูเลย
เขาขึ้นคู่ไง
บางมือได้ป่วยห้ามป่วย
เอ่อ
ห้ามป่วยนะถ้าไหนป่วยขึ้นภูเลย
แม่นบ่
ถ้าป่วยถ้า
จองแล้ว
เบียร์ป่วยก็ขึ้น
โอ๊ยเลิศ
ถ้าเขาล่าทั้งสองเขาก็ขึ้น
คือเดะเลาเอขึ้นนี่เลาเอคือเจ้าเลยเดะ
เรามาตีตามหาเอาเองเด้อ
<laughs> โอเค
ดับเลยข่อยนี่ละดับเลย
อะไรที่มันหมดเลย
ดับเนี่ย
เราต้องฮู้ซะก่อนว่าเอื้อยเบียร์เลาได้ร้องเพลงหยังจั่งสิไปซ้อมไว้
เนอเออ
ข้อยสิร้องแทนเอื้อยเบียร์
เท่ากับเราแค่การเรื่องผิดการ
ตายแล้ว ข่อยป่วยบ่ได้แท้นั่น
ขยับเข้ามาอีกนี้
ข่อยป่วยปุ๊บดับ
ตาย
เออ
เลยดับแนวเลยข่อยนี่
มาคือรู้แผลว่าเพลงหายไปใช่ไหมเออที่จะได้
อย่าลาอย่าลา อย่าลานะ
บ่บ่กล้าลาดอกป่วยแต่นั้นก็สิขึ้นดอกคันแนวนี้ล่ะยัน
เข้ามาเออมันยังไม่ได้
เขาสิขึ้น
ดับไว้
พูด
ฉากพร้อมบอกพี่ออมแอมอย่าลา
พูดน่ะ บ่ยอมแอมอย่าลา
ออมแอมก็ห้ามลาเออ
บทบทพี่อมแอมนี่แฮ่งลาบ่ได้เดะอันนี้พร้อมเสียบ
ห้ามลาค่ะ เสียบเลย
ตายแต่ละนางเอกข่อย
พร้อมเสียบเนาะ ตายแล้วพี่ออมแอมบัดนี้
อย่าลา พี่เบียร์ด้วย นี่นะแพ็คคู่นะเนี่ย
แกละติแม่รอนนั่น
ฮะ อย่า
ห้าเหรอจ้ะ
ต้องไปร้องเพลง
แล้วเนี่ยนะคะ เต้ยเต้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอไปแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ทุกคนก็เฮ็ดเป็นวงพี่วงน้องเหมือนที่บอกนะคะเฮ็ดด้วยใจว่าสิอยู่แถวใดก็อยู่บนเวทีอันทรงเกียรตินะคะ ทุกคนก็ยินดีพร้อมที่สิอยู่แล้วก็พร้อมที่แสดงนะคะ เต้ยเต้ยก็ฝากเพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ